เอาสิสสก็ไม่น้อยหน้าสวนะจ๊ะ คือแห่บินกันว่อนยุโรปเลยนะคะทุกคนไปดูงานกันจ้าจนถึงขั้นที่อาจารย์ปิยบุตรเนี่ยต้องออกมาเรียกร้องให้สสก้าวไกลเนี่ยทำเป็นตัวอย่างนะคะนั่นก็คือการประกาศไม่ไปดูงานต่างประเทศ มาดูรายละเอียดกันหน่อยนะคะทุกคนโดยเมื่อวานนี้ค่ะ มีรายงานจากรัฐสภานะคะว่าขณะนี้เนี่ยเป็นช่วงปิดสมัยประชุมสภาโดยเป็นการเปิดให้สสเนี่ยนะคะได้ลงพื้นที่ขณะที่กรรมาธิการสามัญและวิสามัญของทางสภาเนี่ยนะคะก็ยังมีการประชุมตามปกติแล้วแต่สัปดาห์โดยจากการตรวจสอบค่ะพบว่าเดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายนก็คือเดือนนี้กับเดือนหน้าเนี่ยนะคะมีกรรมาธิการหลายคณะเลยค่ะมีกำหนดการเดินทางไปศึกษาดูงานต่างประเทศคณะกรรมาธิการกิจการสภาที่มีคุณประเสริฐบุญเรืองสสกาฬสินธุ์จากเพื่อไทยเนี่ยเพิ่งจะกลับมาจากการศึกษาดูงานที่ราชอาณาจักรเดนมาร์กสวีเดนแล้วก็สาธารณรัฐโปแลนด์เป็นเวลา 9 วันนะคะตั้งแต่วันที่ 20 ถึง 29 พฤษภาคมโดยเป็นการดูงานด้านนิติบัญญัติและระบบงานรัฐสภาระบบงานกรรมาธิการและสวัสดิการสมาชิกรัฐสภาเช่นเดียวกับคณะกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนที่มีคุณกมลศักดิ์ลีวาเมาะสสนราธิวาสพรรคประชาชาติเป็นประธาน เดินทางไปดูงานเกี่ยวกับศาลรัฐธรรมนูญและสหประชาชาติที่นครเจนีวาสมาพันธรัฐสวิสแล้วก็สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีช่วงกลางเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาส่วนคณะกรรมาธิการกิจการศาลองค์กรอิสระองค์กรอัยการรัฐวิสาหกิจองค์การมหาชนและกองทุนที่มีคุณสัญญานินสุพรรณสสนครสวรรค์พรรครวมไทยสร้างชาติเดินทางไปยังสาธารณรัฐฝรั่งเศสนะคะวันที่ 16 ถึง 24 พฤษภาคมเป็นเวลา 9 วันเพื่อติดตามความคืบหน้าในการเบิกจ่ายงบประมาณแล้วก็การตรวจลงตราหรือว่าออกวีซ่าเดินทางเข้าสหราชอาณาจักรนอกจากนี้ค่ะยังมีเรื่องการดูงานองค์การทางทะเลระหว่างประเทศอีกด้วย คณะกรรมาธิการการอุตสาหกรรมนะคะที่มีคุณอัครเดชวงศ์พิทักษ์โรจน์สสราชบุรีพรรครวมไทยสร้างชาติเป็นประธานเนี่ยเดินทางไปศึกษาดูงานเรื่องอุตสาหกรรมการผลิตยานยนต์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและการป้องกันผลกระทบภาคอุตสาหกรรมจากภัยธรรมชาติณสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีและราชอาณาจักรเนเธอร์แลนด์ในวันที่ 22-30 พฤษภาคม 2567 เป็นเวลา 9 วันเช่นเดียวกัน ด้านคณะกรรมาธิการพลังงานค่ะที่มีคุณวชิราพรกาญจนะสสสุราษฎร์พรรครวมไทยสร้างชาติเป็นประธานเนี่ยได้เดินทางไปดูงานที่สาธารณรัฐฝรั่งเศสแล้วก็ราชอาณาจักรเบลเยียมเพื่อดูงานด้านพลังงานวันที่ 26 พฤษภาคมถึง 3 มิถุนายน 2567 เป็นเวลา 9 วันกรรมาธิการมั่นคงแห่งรัฐกิจการชายแดนไทยยุทธศาสตร์ชาติและการปฏิรูปประเทศที่มีคุณรังสิมันต์โรมนะคะสสบัญชีรายชื่อก้าวไกลเป็นประธานกรรมาธิการเนี่ยเตรียมไปดูงานที่สาธารณรัฐโปแลนด์ซึ่งเป็นการศึกษาแนวทางการป้องกันภัยคุกคามรูปแบบใหม่การเสริมสร้างความมั่นคงและการบริหารกิจการชายแดนขณะที่กรรมาธิการการสวัสดิการการสังคมที่มีคุณณัฐชาบุญชัยอินสวัสดิ์สสกทมพรรคก้าวไกลเป็นประธานกรรมาธิการเนี่ยนะคะเตรียมนำคณะไปศึกษาดูงานด้านการสวัสดิการระหว่างวันที่ 8 ถึง 15 มิถุนายนที่ราชอาณาจักรเดนมาร์กแล้วก็สวีเดน ด้านคณะกรรมาธิการการศาสนาศิลปะและวัฒนธรรมที่มีคุณเทียบจุฑาขาวขำสสอุดรเพื่อไทยเป็นประธานเนี่ยจะเดินทางไปศึกษาดูงานแล้วก็แลกเปลี่ยนความเห็นเรื่องการส่งเสริมให้แหล่งมรดกทางวัฒนธรรมเป็นมรดกโลกสาธารณรัฐโปรตุเกสแล้วก็ราชอาณาจักรสเปนระหว่างวันที่ 8 ถึง 16 มิถุนายน 2567 เป็นเวลา 9 วัน คือเอาจริงๆอ่ะ การไปดูงานคือ อ่านดูตรงนี้มันก็ เหมือนจะดีไหมคะทุกคน แต่บางคนเขาก็มองไงว่า ดูงานก็ส่วนหนึ่งแต่เหมือนกับแบบว่า หาโอกาสไปเที่ยวด้วยอะไรแบบนี้แล้วก็เลยเกิดการแอนตี้กันเกิดขึ้นนะเพราะฉะนั้นก็เลยจะพาไปดูมุมของอาจารย์ปิยบุตรกันหน่อยก็แล้วกันนะคะที่ได้โพสต์ข้อความบอกว่า เปลืองงบประมาณแผ่นดิน เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีการสื่อสารกว้างไกล ค้นคว้าเองก็ได้ หรือเชิญผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศมาบรรยายก็ได้ ควรยกเลิกการดูงานต่างประเทศเสีย แม่ อันนี้แบบอาจจะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ10 ปากว่าไม่เท่าตาเห็นอะไรอย่างนี้ไหม10 ตาเห็นไม่เท่ามือคลำ <laughs> อะไรประมาณนี้ ก็ฟังเขาหรือดูภาพกับการไปดูแบบจริงๆเรื่องมันจะยังไงอะอันนี้แอนก็แม่นานาจิตตังนะ หากยังไม่ยกเลิกต้องควบคุมเคร่งครัด ตัดลดงบห้ามไปซ้ำซ้อน อันนี้แอนเห็นด้วยนะ คือไอเวียนประเทศในยุโรปอยู่ไม่กี่ประเทศเนี่ย อันนี้ใช่นะคะประเภทแบบปีที่แล้วคณะนี้ไปปีนี้อีกคณะหนึ่งไปหรือเลือกประเทศที่สส แบบอยากไปเที่ยวมากกว่าคิดเรื่องภารกิจและเมื่อไปแล้วต้องทำรายงานการค้นคว้าด้วยเอาท่อนนี้ เห็นด้วยกับอาจารย์ปิยบุตรทุกถ้อยคำทุกถ้อยความเลยนะคะ อาจารย์ปิยบุตรบอกว่าอยากเห็นสสก้าวไกลเนี่ยทำเป็นตัวอย่างครับถ้าสสก้าวไกลทั้งพรรคประกาศไม่ไปดูงานต่างประเทศและรณรงค์ให้ยกเลิกงบส่วนนี้ ยกเลิกเลยนะ จะดียิ่งและยังช่วยกดดันไปยังสสพรรคอื่นด้วย แม่ อะไรเอ่ยไม่เข้าพวก <laughs> เกิดทำขึ้นมานะคะ ลองจัดแบบทดสอบหรือสัมภาษณ์ถามสสเรียงคนไหมครับว่าไปแล้วได้อะไรมา เริ่มจากสสก้าวไกลก่อนก็ได้ครับ เรียกมาถามเรียงคนเลย <laughs> ไปแล้วได้อะไรกลับมา เงินจ่ายไปเท่าไหร่ต่อหัว แล้วเคยสงสัยไหมครับทำไมเลือกไปกันแต่ประเทศยุโรปนี่ไงอะอย่างที่แอนบอกว่า ถ้าดูอ่ะแบบฟังไอ้สิ่งที่คุณบอกว่าคุณจะไปอ่ะคือมันดูดีไงแต่ มันเป็นลักษณะเหมือนไอ้ดูงานก็ดูแหละ แต่ถือโอกาสไปเที่ยวด้วยหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะ อาจารย์ปิยบุตรบอกว่า ถ้ากล้าหาญพอสสควรยอมรับกันเถอะว่านี่คือการใช้โอกาสดูงานแล้วไปเที่ยวฟรีด้วยภาษีประชาชน มันเหมือนแบบ ซื้อเหล้าพ่วงเบียร์อะไรอย่างนี้ไหมคือแบบว่า มันก็แบบผลพลอยได้อะเนาะ หรือยังไงสส500คนตีกลมๆตกคนละ500,000ผมไม่อยากเห็นสสก้าวไกลเข้าไปร่วมธรรมเนียมแบบนี้อะ ทุกคนคะทุกคนคิดเห็นกันยังไงอะลองคอมเมนต์กันเข้ามาค่ะ